สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับผม วันนี้นะครับผมมีไอ้เจ้านี่มานะครับผมนี่ แว่นกันแดดนะครับผมเป็นแว่นเลแบนนะครับนี่ ฮ่าฮ่าเป็นยังไงบ้างครับผมเท่หรือเปล่านะเออแล้วมันจะแปลกตรงไหนมันก็จะเป็นมันก็เป็นแค่แว่นธรรมดานะครับมันก็จะแปลกตรงไหนเออมันก็ไม่แปลกอะไรครับผมแต่ว่ามันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับผมแว่นตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะพับได้ด้วยนะอ่านี่ผมให้ดูเลยปั๊บนี่พับขาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็พับอย่างนี้เลยนะครับโชว์แล้วก็ พับอย่างนี้เลยนะครับโจ้เข้าไป เรียบร้อยครับเสร็จแล้วเราก็สามารถเก็บใส่กระเป๋าพกพาหรือว่าเก็บใส่กล่องเล็กๆเอาไว้ได้นะครับผมก็มีประโยชน์นะครับมันพับได้แบบนี้นะครับผมหาซื้อได้ตาม Lazada Shopee ทั่วไปนะครับมีเยอะแยะเลยนะก็มาบอกเพื่อนๆกันนะครับสำหรับบางคนนะไม่เคยเห็นนะครับผมแต่บางคนก็เคยเห็นนะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ว่ามันมีแว่นไหนที่มันพับได้แบบนี้มันก็มีประโยชน์อีกระดับหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบเดินทางนะแล้วก็ชอบใส่แว่นตานะครับเพราะว่าแดดในยุคปัจจุบันนี่โคตรแรงเลยนะครับเอามาใส่ในช่วงเวลาที่แดดมันจัดๆนะเวลาทำงานเวลาท่องเที่ยวนะครับหรือว่าไป นอกสถานที่ที่มันมีแดดจัดๆนะครับป้องกันสายตาเราเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าสายตาเรามันมีแค่คู่เดียวนะครับถ้ามันเสียไปเนี่ยไม่มีอะไรทดแทนกันแน่นอนนะครับผมถนอมดวงตาเราได้ก็ถนอมนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราอายุมากๆแล้วเนี่ยสายตาของเราเนี่ยก็จะเริ่มมีประสิทธิภาพที่ด้อยลงนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมมองไปไกลๆนะ ตัวเลขนิดเดียวผมก็มองเห็นตอนนี้อีกไม่กี่วันนะครับผมก็จะสี่สิบแล้วนะครับอายุผมก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับจะเป็นเลขสี่กันแล้วนะครับผมเวลาผมมองไปไกลๆเนี่ยตัวหนังสืออ่ะมันเริ่มเลือนลางแล้วครับมันก็มองเห็นนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่คมกิ๊บๆเหมือนสมัยวัยรุ่นนะครับสมัยเด็กๆอะไรพวกนี้นะครับมันจะใสปิ้งเลยพักหลังมานะครับก็สู้แสงไม่ค่อยดีนะครับมันก็จะแสบตามากๆเลยผมก็เลย ไปไหนมาไหนผมต้องติดแว่นไว้ตลอดเลยนะครับเพื่อถนอมดวงตาของผมนะครับให้ดวงตาของผมเนี่ย <laughs> มีสุขภาพที่ดีตลอดไปนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเป็นต้อได้นะครับผมเพื่ออาจจะเคยได้ยินคำว่าต้อลมต้อแดดต้อหินอะไรต่างๆนานานะครับก็เป็นภาวะพวกนี้แหละครับเราไปโดนแดดจัดๆนะครับโดนลมมากๆนะเออ ไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าว้ายเป็นไรอยากเท่เหรอเวลาเพื่อนแซวหรือว่ามีคนอื่นแซวแล้วอยากเท่เหรออย่าไปสนใจคำพวกนั้นนะครับดวงตาเราสำคัญที่สุดนะครับเมื่อก่อนผมก็อายนะไม่กล้าใส่แว่นออกไปเดินเนี้ยไปแค่เซเว่นเนี้ยทำไมต้องใส่แว่นผมไม่สนใจนะครับผมใส่แว่นตลอดเลยนะครับเวลาผมอยู่ข้างนอกนะโอ้ยแสบตามากๆเวลาโดนแดดเนี่ยหยีตาจนตีนกาขึ้นไปหมดแล้วนะครับมันต้องไปนั่งหยี ต้องมานั่งหยีตาตอนตีนกามันขึ้นมาหมดแล้วนะครับผมก็มา เล่าสู่กันฟังนะครับถ้าเกิดว่าเรามีแว่นสักตัวหนึ่งนะครับที่มันสามารถพกพาได้สะดวกหน่อยนะครับก็เออ แบบนี้นะครับมันพับได้แบบนี้ก็โอเคนะครับผมหาซื้อได้ตาม Lazada Shopee ทั่วไปนะเออก็ลองลองดูกันแล้วกันนะครับอันนี้ผมก็จัดมาอันหนึ่งนี่ ผมก็เคยซื้อมาอันหนึ่งนะครับนานแล้วอันนี้มันนานแล้วนะครับนานแล้วเดี๋ยวว่าจะสั่งตัวใหม่อยู่นะเออว่าจะสั่งซื้อตัวใหม่อยู่ถ้าเกิดว่าผมได้ของมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา รีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้มาแค่บอกกล่าวกันก่อนนะเออ อย่าปล่อยให้ดวงตาของคุณแย่นะครับผมดวงตาของเรามีแค่คู่เดียวนะครับถนอมได้ก็ถนอมนะครับผมใส่แว่นตาเวลา เวลาเราไปสู้แดดจัดๆนะครับอย่าไปอายคนนะเออแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะ